ดูดิมันน่ารักมากมันน่ารักมากโอ้ยจะไปเจอคนนี้มากอะ
หรือเปล่าวะ มาโด โอ้ผมเจอนกกระยาง
เฮ้ย เฮ้ยมันบินแล้วคุณไม่ต้องมาก็ได้
ไม่ดิ นกฟลาเมงโก
คุณ
โอ้ผมต้องการงัว
ไปไหนอะ
ผมกำลังอยู่ในภูเขาเอฟเฟเล็กกับคุณไง
อุ้ย ไอ NPC เกิดอะ ไหนไม่ได้มีอะไรขายเปล่าขายเงินไทย
ผมเจอแต่นกจริงแถวนี้มีแต่นกว่ะเฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ยมีแต่นกไม่หมดเลย
นักพิราบสงสาร
แล้วผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะคุณฆ่างัวเปล่า
ไม่นะ
ทำไมของผมไม่มันไม่ตาย
โอ้ขายของกากกว่านี้พี่
ไม่ไปเลยนะไม่ใช่เลยนะผมคิดว่าผมจะเลี้ยงมันเลยอ่ะ
เฮ้ย
จะทำฟาร์มงัวเลย
คุณไปขึ้น
เอาไว้เยอะๆพอแล้วก็ค่อยไปกลับบ้าน
คุณขึ้นไปสูงอ่ะคุณอยู่ที่ฟาร์มดอกไม้
ฟาร์มดอกไม้คุณไปทำฟาร์มดอกไม้ที่ไหนเนี่ย
คุณไปตรงไหนนี่ตกลง
ผมอยู่ตรงเสาเอฟเฟเล็กไงล่ะ
คุณวาร์ป วาร์ปเลย ผมกราบแล้ว
ผมขี้เกียจแต่ว่าผมต้องการหาของก่อน
เร็วแล้วคุณเจอฟักทองไหมเนี่ย
ผมเจอเป็นล้านที่บ้านเราอะแต่คุณไม่ไปเหรอ
ไม่ ผมอยู่ที่ฟักทองอ่ะนะ คุณจะมาหาผมทำไม
คุณชวนผมแลนกฮูก
มันไปแล้ว
โอเคผมนั้นผมก็แลไม่ได้อะไรเลย
ไปไหนก็ไปไปชื่อ ได้ประโยชน์ยังไง
อุ้ยแต่ว่า ผม
โอ้ยแล้วคุณไม่อยากมาคุณก็มาดิผมอยู่ตรงเนี้ย
ก็ได้คุณอาจจะดวงดีก็ได้เจอหัวอะไรงั้น
หัวตะ แกะมันกิน
ที่ไหนเนี่ยคุณมาที่ไหนเนี่ย
ผมมาที่ไหน ตอนแรกผมไปอยู่ตรงว่าไปตรงนู้นไหมตรงนู้นมีนกพิราบมีนกคูก
แล้วหมู่บ้านเราอะ
ทำไมแกะมันตามคุณนะ
ก็ผมถืออะไรเหรอเห็นมือผมไหมเนี่ย
แล้วคุณจะไปหานกพิราบไหม
ไปดีเดี๋ยวคุณคิดมันอยู่ไหนแล้ว
แล้วคุณก็ตามตัวอยู่นำหน้าไปแบบนี้
ก็คุณเดินไปตรงนี้ ผมจะไปรู้ได้ไงแล้ว
เอาไปดิอีหัวเต่า
อะไร
เห็นไหมนกบินทีดิหวยหวยเฮ้ยนกพี่โลก อุ้ยนกบินคุณดูท้องฟ้าดิ
โอ้แกตาย
คุณดูบนท้องฟ้าดิ
ไม่เห็นมีอะไรมีแต่เมฆเนี่ย
ไม่ดูแต่
อ๋อเหรอ
อีนกบินเขาสร้างไม่สวยอย่างดู
ว่าผมจะรู้มันก็มันไกลเกินนี่นะ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เนื้องัวเห็นไหมเนื้องัว
เก็บดิ
นั่นนี่นกพิราบนกพิราบนกนกนก
อ๋อพิราบเหรอ
นก ไม่ใช่นกคูกนกคูกมาเลยนกคูกแล้วคุณมาเลยนกคูก นกคูกว้าวไอ้นกคูกดียุติ
มันบินไกลเกินไปผมไม่
มันเป็นธรรมชาตินะ
มันกลัวแล้วเปล่ายิงทิ้งเลยไหม
เฮ้ยยิงน้องน้องน่ารักนี่ดูหมูนะดูหมูนะหมูมันต้องตาย
ผมเห็นไก่เกิน
หมูอุ้ยหมูมันไม่ตายหรอก
มันดินตามผมหรือว่ามันกำลังจะฆ่าผมวะ
ทำไมมันตายเองอ่ะงงนะ
แต่ของผมไม่ตายว่ะโทษที
ฮะ อะไร
งัวผมอะ
แล้วเมื่อกี้คุณเจออะไรไหมเนื้องัว
ผมเจอนะแต่ว่าของผมไม่เป็นไรอะ
ก็มันยังไม่ถึงวัย
ไม่ถึงไวเหรอ ก็คงไม่แน่นะ แต่มันแบบเนื้อเลยสิ
เฮ้ยไม่แน่แม่ไม่ข้าวแจ๊บเด็กเนี่ยมันตาย แบบอายุสั้นและตายแบบตายอย่างธรรมชาติ
มันแบบหมดอายุได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
เออ
เอาระบบใหม่อัจฉริยะมากเลย
เฮ้ยไม่แน่นะเว้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
แต่ผมลงป่า
ของคุณเพิ่งโตไงเป็นวัยรุ่นแหวแหว
โอ้โหผมว่าของผมก็น่าจะกำลังแก่แล้วแหละตอนนี้
อุ้ยคุณข้างหน้าเป็นป่าต้นสนว่ะ อุ้ยเชอรี่อุ้ยดีเลยผมต้องไปเอาไปปลูก
ใช่
ลอยลอย
โอ้ดีดีแล้วผมก็ได้รู้เลยว่าเบโบมีอะไรน่าสนใจซอมบี้อะไรเปล่า แล้วก็อาจจะได้เจองูก็ได้ เจอหมาด้วยว่ะ
ผมเอาตัดเชอรี่เชอรี่เชอรี่
อุ้ยจะเลี้ยงหมาเยอะก็จะดีมากเลย
เชอรี่
เจอโดโดเฮ้ยที่นี่ที่โดโดเหรอ เบิดมาเจอโดโดเลย แต่ก็รู้สึกว่ากุ้มใจหน่อยฮะพอคิดว่าช่วยแบบ งัวเขาตายแฮะแถมแกะก็ตายด้วย หวังว่างัวผมจะเป็นคนเขียนเดธโน้ตนะ
เพราะว่าคุณไง
แต่ไม่เป็นไรผมก็ขังมันในกรงแล้วคงไม่มีในเสาตัวแดง เข้าไปง่าบมันได้แล้วนะ
คุณไปไหนอะ
ผมอยู่ในป่าสนป่าล้างป่าปีศาจ
บ้าไปแล้ว เขาบ้าไปแล้วทุกคน
เดี๋ยวใช่แล้ว
โอ้ยพีนี้เราจะแบบ
ป่านี้เป็นป่าอะไรวะเนี่ยโคตรโล่งเลย
เป็นคน พวกเราหล่อเลย
ป่าโคตรโล่งอ่ะมันไม่ได้เลย
คุณอยู่ป่า
มีแต่ป่า
คุณอยู่ป่าโคตรโล่งแต่ผมอยู่ป่าโคตรแคบ
ป่าที่ดีป่าขม เออ ไม่เห็นอะไรเลยแต่คนฟักทองมีแต่ฟักทองไปหมดเลย
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
มืด
เสีย อี
โอ้ย อุ้ย ผมเจอ ไดโนเสาร์น้ำโอ้ย
ไดโนเสาร์น้ำ
ว้าเยี่ยโอ้ยไดโนเสาร์น้ำขอดูหน่อย